อืมชอบผมมาอมปลา บนหยาบอีกต่างหาก ไก่พอดีทำตัวละโล
ข้าวเที่ยงกันครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
รูดปืด
แจ่วปลาดุก
ครับจะได้ไม่ได้หุ่นยังหรอก เย็นพูด
อืม
มาเอ้ย กรูดไหมนะฮะ <laughs> ปะกรูดรูดปืด มกประเด็กไปตัวนกนี่นั่งอยู่นอกข้างซ้ำมันเลยกับแต่เห็ดบ่ต้องล้างไหนเอ้ยล่ะว่าหูดซื้อน้ำ กอมันก็บ่ต้องลุก คักแต่เห็ดผาเห็ด
แซ่บ นี่ อ่อมไก่บ้าน
ใช่หรอ น้องเขาเลยไหม เหลือ
หมกปลาซิวกับปิ้งไก่
มาบ้าม
เป็นไงอันนั้นแหละถ่ายแล้ว
อืม
ถ่ายดิบ่ถ่ายบ่ได้แล้ว
มันยังซื้อของกินไม่บอกซื้ออยู่
เออซื้อแหนม
อืม ซื้อผักเขา
มีแหนม โอ้ยก็นึกว่าได้กินข้าวอยู่หู
ถึงเยอะแยะ อืม
ก็เลยบ่ได้เอามาเขา
อืม ก็หม้อไข่บนเลี้ยงเจ้าเนาะ
เนี่ยบ่ดังออกกล้องเลยไหม
โอ้ยจะเลย มันก็เลยตัดทิมเลย
อืม แซ่บครับ ขอเที่ยง
ไอ้ชุดนั่นน่ะเนาะ
ปิ้งไก่
โอ้นี่เฉยใช้เนี่ยโอ้นี่
อืม
มามามาพี่น้องกินข้าว
บุตรใช่นี่กัน เขาหวานง่ายอยู่ว่ามันก็เลย ลองหน่วยจะไปอุไปไปคนเข้าบ้านเขาบ่
โอ้ยมันน้ำลาวนี่หัวหน้าโอเราคักนี่เรา
ไปมันไป
นะ พวกเราเนี่ย สำหรับหัวหน้าโอนี่สุดยอด แต่เมียถามหาเด้อ
มันก็คิดว่าเมียมันพวกมันอยู่มันเลยคอยมีเรื่องมันไป
เหรอ
อืม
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 ครับ มันเข้าผู้เดียวนะเอ้ย
หัวหน้าโทรหาข่อยอ่ะ
อืม
อ๋อมันจะสุ่มเถอะวะ
ผม ใครบ่จะเจ้าได้กินยุคเจ้า กินแหนมมันเนี่ย สมัยจะค่อยให้รถกระบะ เจ้ายันมองมองมองง่ายเนาะลูกเขายังบ่เกิดเจ้าก็ยังบ่ได้เกิดดอกมันจะมีรถกระบะส่งแหนมเด้ แหนมหมู ส่งตามร้าน
ทำมา
มันยังบ่มีคนเฮ็ดเป็นแบบนี้
ผักกูด
อืม
มันมีเฮ็ดขายในบ้านแล้วก็มันเป็นของโรงงานของ ส่งตามหมู่บ้าน เขามายืนท่าแหละรถ แหนมมา
อืม
อืมรู้
ผมไปให้เป็นนา ครับ
เนี่ยหมูครับ
แหนมคุณอ้อ คุณก็
ให้หมูเอื้อ
มันเดือดเลย
อืม
คือตัว แซ่บขนาดเอ้ย เขาสุ่มกัน
อันนี้จปด แจ่วปลาดุก
เจ็บลุกมา
อืม
อันนี้
บริอุ่น
มปสมปส
อันนี้นอ
อืม
นอนคือนอน
อืม ผักกูดเหรอพี่น้องครับ แซ่บ
มปสคยพล
อืม
ตัวย่อเขาจะแปลให้ได้ฟังมปสคยพล
อืม
มกปซิวของยพลอด ตาอ่อนเอาออกมาแล้วเอาอ่อนนี่จะไปกินมกปซิวเอามาแม่ว่าเอาอยู่ร้านเถอะ ไม่ได้มาจากบ้าน อันนั้นคือปลาตังโก
อืม
ปลาตังโกมากินทอดปลา
อืม
อาหารมื้อเช้าหนึ่ง
อันนี้ปอกอ ไก่
ปกยพ
อืม
นยต ยตนี่ยายต้อง
ปก ปกอบต
เปิดเสื้อแล้วก็เสียงของพี่เหรอ
อืม
ได้จ่องร้อยเมื่อวาน
<laughs>
บ่ได้เจตนาจะเอาของเจ้าดอกบ่ปานนั้นคอยไปนำกันคอยไปขยันขยอ มันแบบปานเขาแล้วขอบคุณครับกับแม่นของมันยี่ดอก
มีแต่เนี่ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ยกินเรียกกินขนาด
เออก็บ่ได้เบาแต่ว่า น้ำใจหันแค่ว่าบัดลงกินข้าวเที่ยงเราจ่ายเฮ้ยก็ถือว่าเราเป็นผู้เหยื่อเนาะมาพื้น มันก็ภูมิใจแล้ว บ่ได้บังกินของเจ้าปานนั้นเด้ ผมซุกซุกคืนบ่เงินบ่เว้าทางบนเนี่ยเขายัดสึกเกะฮะเอาไปเอาไป ซอยกันเหรอวะ ก็บ่ลงบ่หลายสองร้อย เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันธัญญาลำนึง สร้างลำลาวของบัวเมื่อวานน่ะ เนี่ยเวลามันช้าเพราะมันเป็นข้าราชการมันไล่ขั้นตอน
ดูด
สัมภาษณ์ฮอดวุฒฮอดไปเลยมาจิน
ครับผมแม่
แซ่บๆกันครับ ผมอยากจบคลิปเพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยแซ่บจะหกอยู่เนาะ
อ่าแม่พี่น้องให้คุยกันต่อจ้ะ พี่น้องหมด
มาคือบ้านคือเมียเพิ่งกระบอกได้เลย
มันบ่แม่นคนธรรมดาเนาะมันก็สิมาสุดยอดเลยแหละ
มันคนข่วง
บอกอย่างนะ
แบบคนซัวจังอาย
อืมอย่าตาเออค่อย
อ้าว
อย่าตาเออค่อยจะเที่ยวซัวเอ้ยเลย
ขอจบคลิปไปสำนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง รับฟัง กับผม
รับชม